วันนี้นะครับเรา
จะมาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์บิว
บิว
เราจะซื้อรถคันใหม่ให้ มาครับน้อง
เฮ้ยอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวกูพาไปจับควยยูทูบเบอร์ทุกคนเลยทุกคนเลยเดี๋ยวกูพาไปจับเลยมาตามมานี่นี่
ไป
อย่าอย่าอย่า
เดินมาเดินมา เดินมา เดินมาเดินมา
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับพวกเราช่อง FADSayong Channel
โอเคครับ
วันนี้นะครับเรา
จะมาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์บิว เพราะอะไร
วันนี้เป็น
ปีที่แล้วเราเราใส่อีโม่เซอร์ไพรส์
เอ้ยไม่ใช่วันนี้ดิ
ไม่ใช่วันนี้เดือนนี้
เออ
เดือนเกิดบิวปีปีที่แล้วเราเซอร์ไพรส์แบบใส่อีโม่เซอร์ไพรส์ นี้เราจะซื้อรถคันใหม่ให้
ใช่ซื้อรถ
บิวเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ผมก็เดือนนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์แต่เราก็จะ ออกให้ก่อน
เฮ้ยออกให้ก่อนนี่คือไงให้วิวจ่ายเอง
ออกไม่ใช่ออกรถให้ก่อนมันเกิดคือซื้อรถให้ก่อนมันเป็นรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่แบบล่าสุด
อืม
ยี่ห้ออะไรโทมัสครับผม
แล้วก็วันนี้เราก็ไม่ได้ไปออกแค่ช่องเดียวนะ
ใช่ครับก็คือ
เราจะไปกับช่อง
มันเป็นมันเป็นงานเปิด
โมโตพาซา
เออมันเป็นงานมันเป็นงานเปิดตัวครับเปิดตัวรถเปิดตัวตัวเนี้ยยี่ห้อใหม่รถไฟฟ้ายี่ห้อใหม่คือนั่นแหละเราก็จะไปซื้อเลยเราไปทั้งทีแล้วเอากลับมาเลยคันหนึ่งเราจะซื้อนะครับให้เป็นของขวัญวันเกิดบิวดูซิว่าบิวจะชอบไหมว่าบิวชอบบ่นว่า
ไม่มีรถขับ
ฟีโน่อะแบตมันเสื่อมอะ
เออตามไม่ค่อยติด
เออแล้วก็จะไปซีเว่นทีอยู่แค่นี้ต้องเอารถยนต์ไป
เออใช่
นี่ซื้อรถไฟฟ้าเลย
จบ
สะดวกสบายโอเคเดี๋ยว
เราจะไปแล้ว
บ่ายสองเรานัดพี่สาวไว้บ่ายโมง
จะไปละ
ไปที่ศูนย์นะฮะเราเดี๋ยวเราจะ
ถ่ายทีก็คือถึงถึงนู่นเลย
อยู่นู่นเลยทีเดียว
ครับ
โอเคเจอกันครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เฮ้ยเราเจอวันว่างๆว่ะ เจอวันว่างๆว่ะ เต็มระบบเต็มระบบ
เฮ้ยพี่สวัสดีครับ
เฮ้ยมาก่อนมาก่อน
วันนี้พี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
จะมาออกรถจะมาออกรถครับ
จะมาออกรถ
ออกรถออกรถ
ออกออกรถแบบ
เต็มระบบครับ
ก็คือไม่อยากจะบอกว่าผมรวยบ้านผมมีตังค์เนาะ
ว่ามีตังค์
บ้านมีตังค์ก็คือจะมาออกรถที่นี่เต็นท์นี่แหละ ที เอ็ม ที นะครับน้องๆใครอยากจะมาเส้นพระรามเก้าเข้ามาได้เลยนะครับ ที เอ็ม ที นะครับ
คือมาถึงก็ขายเลย
เออไอปอถ้ามึงดูอยู่มันก็ สปอนเซอร์ให้กูด้วย
เอาเยอะเอาเยอะ
มาครับตอนนี้เราอยู่กับพี่บอยนะครับพี่บอย
บอยสติ๊กเกอร์
โอ้โห
ก็ฝากช่องบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำเลยนะครับ
ตรงนี้
สติ๊กเกอร์ปากน้ำ
แต่ผมรีบไปฝาก
ใครอยากทำ wrap สีรถนี่
แรปโยเข้ามาหาพี่บอยเลย
ได้เลย
วันนี้เรามาอะไรมาทำอะไรกัน
มาซื้อรถ
มาซื้อรถครับ
มาซื้อมอเตอร์ไซค์
ต่อตังค์หนักครับ
เป๋าตังค์หนักครับผมสวยนะสวยนะเห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้ว
ตัวจริงยัง
นี่ครับ
ถ่ายถ่ายไปยัง
เดี๋ยวยังครับยังเดี๋ยวเรา
อ่าเดี๋ยวเราไปดูทีตอนจบนะ
ใช่ครับยูทูบเบอร์มาเยอะวันนี้
เฮ้ยวันนี้คนมากันเยอะมาก
มีตอนนี้มากี่คนแล้วครับมากี่ช่องครับ
ตอนนี้มาก็หมดก็สิบกว่าช่องแล้วสิบกว่าช่องแล้วฮะ
ไม่ใช่น้อยๆนะ
มามาเยอะมากมาเยอะมาก ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลง ลงทะเบียนใครจะซื้อรถก่อนนะในราคาต้นทุนนะเออแล้วเดี๋ยวเราไปจดชื่อกันข้างในก่อน
ครับ
โอเคโอเค
ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่คนดังมานี่หว่า
อ้าวไหน
ผมชกผมชกผมชกซีซั่นสอง
ชกใช่ไหม
พร้อมยังพร้อมแล้ว ผมซ้อมตั้งแต่วันแรกเลย
โชว์อะไร
ชกกันเองเออชกกันเองทุกวันเลยแบบมาถ่ายอยู่วัดเนี่ยถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ด้วย
โอเค
เฮ้ยคนดังครับคนดังผมติดตามอยู่
เดี๋ยวป้าติดตามช่องพี่เขาด้วยครับอันนี้ช่องบอสซัมซี่ครับผม
เออแยกแยกกันไม่ออกแม่งหล่อเหมือนกันเลยว่ะ หล่อเฮ้ยเจอเจอว่าเนี่ยแฝดแฝดคนดังอ่ะ
เคยเคยในช่องโมโตมาซ่าไง
เออใช่ใช่
สยาม
สยามสยาม
สยาม
ได้แมสใหม่มาโมโตซอรี่
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่รถกันแล้วนะฮะนี่
นี่
นี่คือรถที่เราจะซื้อให้บิวนะ มีเกียร์ด้วยนะโอ้โหอันนี้อันนี้คือรถรถไฟฟ้านะครับ
ที่เขาบอกว่าคือ รถไฟฟ้าเนี่ยน่าจะใส่เกียร์ตรงนี้ปะเนี่ยหนึ่งสองสาม อันนี้เป็นตัวโชว์นะดูจากสีอะไรอย่างเงี้ย
มีหลายสี
สีมันดูแบบว่าทันสมัยดีอ่ะ เออ
นี่นี่ดูดู อยู่ในห้องนู้นเต็มเลย
โอเคครับนี่ก็คือรถของผมที่ผมจะซื้อไปในวันนี้ครับผม
โอ้เลยจ้า
เลยจัดอะคือ ว่าไงน้องว่าไง คันไหนดีวะ
คิดว่าบิวชอบสีไหน บิวชอบสีไหน
นี่เลยเนี่ย
สีขาว
แดงน้ำเงิน
แดงน้ำเงิน ตัวอะไรซื้อไปแทนฟีโน่ก็ถือว่าใช้ได้ โอเคครับตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนเสื้อที่เรียบร้อยคือตัวแทนช่องหนึ่งคนจะไปเปลี่ยนเสื้อ
เดี๋ยวคือผมได้ใส่ผมไม่ได้ใส่
ก็ใส่คนเดียว
เอาไม่เป็นไรเท่แล้ว
ก็เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดคลังรถบ้านผมกันครับ วันดูที่ก็ มาครับน้อง โอ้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 
จะแตกจะแตก
แปะแปะลายรถกู กระจกกระจก
อันนี้กระจกบ้านพี่อะครับ
กูที่กูเดินมาไม่ให้ดูกูจะมาส่องกระจกอ๋อ ไอแปด
อ๋อนี่ไอแปดเฮ้ยผมเอาคันไหนขับออก
คันนี้แพงสุด
เอาคันนี้เหรอ
นี่ข้างหน้าเป็นแบบว่า คิดสั้น ดู ชุดชุดหน้าไฟหน้าแพงโคตร
เท่าไหร่พี่เท่าที่เห็นนี่แหละ ขับฮอตขับฮอตสีแดงโคตร
คัน
โอ้โหนี่คันนี้เลยที่เราจะเอานี่ เดี๋ยวไปยกหน้าโชว์บิว
ยังไงสายยกนี่กูดี
สายยกสายยกนี่
ไอ้โพส
สายยก ไง ยังไงโหกระจอก
ยกเอากูรู้แล้ว
เอายกไปยกดิมาดิ
ก็ยกยกก็ดีเอาดิ
เออมาดิ
ยกอ่ะเอา วัดกูเปล่า
แข่งกันยกได้นะ
เอาใครยกกันเอากันเอาเปล่าอืมอืมอืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเปล่า
เออ เดี๋ยวพ่อพากลับบ้านลูก
เอาสีอะไรครับเนี่ยจะเอาสีนี้เลยหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวได้สิ่งนี้เหมือนกัน
สีนี้แหละ
เอาทำไมเขาที่คุมหัวมาคุมวะบ้าที่คุณบอก โอเคเดี๋ยวรอรอออกรถเลย
เฮ้ยอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวกูพาไปจับควยยูทูบเบอร์ทุกคนเลยเอาปะครับ
ให้ให้ผมจับเหรอ
ทุกคนเลยเดี๋ยวกูพาไปจับเลยมาตามมา
เอาก็ผมโดนต่อยทำไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว นี่ครับไม่ใช่พี่หันก่อน
ไหนคนไหนคนไหน
นี่นี่นี่
อย่า
อย่าอย่าอย่า มึงเล็กไอ้เหี้ย
โอ้ เล็กจริง
ไม่ใจอ่ะไม่ใจเลยอ่ะ
เล็กจริง
มึงดูของกูดิ
โคตรทะลึ่งเลยว่ะ
ไปแม่จับไปแม่จับ
อุ้ย น้องขา
สาม let's go นะครับนี่คือช่องแฝดสยองครับผมผ่านไปแล้วตรงนะครับเข้ามาโค้งซ้ายผ่านกลวยหนึ่งนะครับผ่านผ่านกลวยสองโอ้โหใช้เวลานานผ่านไปกลวยสามกลวยสี่และกลวยสุดท้ายแล้วเวลาหยุดครับผมเฮ้ย
ตรงนี้มันตัวลื่นหน่อยตอนแรก
ต่อเนื่องเลยดีกว่าครับปรบมือกับช่องแฝดสยองหน่อยฮะ
รถไฟฟ้า รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า โอเคครับผมตอนนี้เราก็จะทำการ
รับรถเนาะ
รับรถเราเรียบร้อยซื้อแล้วเรียบร้อย
ทำกิจกรรมเปิดตัวเรียบร้อยทุกอย่าง
ใช่ใช่เรามาออกรถให้บิวเราจะเอาไปเซอร์ไพรส์บิว ดู
เดี๋ยวเรารับรถเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็จะขนรถกลับ
ขนกลับบ้าน
บ้านแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์บิวแต่ให้มันถึงจะเก็บไว้ก่อน
ถึงบ้าน
เย็นๆผมจะเก็บไว้ก่อนแล้ว
แล้วค่อยบอกพรุ่งนี้
ถ่ายวันหนึ่งใช่มันจะได้มีแสงหน่อย
เออ ใช่โอเค
ถ่ายเนี่ยถ่ายกลางคืน
เดี๋ยวรอรับรถเลย
โอเคครับ
A few moments later.
มาตอนนี้เราก็ได้รถเรียบร้อยรถของเราคือคันนี้ครับ
แล้วขนกลับไงวะเนี่ย
ขนกลับไงอ่ะรอดูรอดูจะขนกลับยังไง
โอเคตัดภาพไปเลยเดี๋ยวเราขนไงรอดู
เออ
เราจะขนยังไงรอดู โอเคทุกคนมาถ้าขับกลับเลยนะพี่ โอเคไปเดี๋ยวกลับกันดีกว่า จะพูดอะไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเขาคว่ำ
นี่แบงค์เล็กแบงค์เล็ก
เออใจเย็น
ถ่ายถ่ายถ่ายครับถ่ายครับคนดังครับคนดังครับ
เนี่ยดูดิเนี่ยบอกให้ยกอย่างเดียวเลยอ่ะ เออต้องยกแล้วยกแล้วไม่ถึงความไม่ว่าบอกผมปลอดภัยเลยอ่ะ
ต้องยกล้อต้องยกล้อ
ต้องยกล้อพวกที่มันมีรถไฟสัตว์
นี่ครับเราอยู่กับพี่เนมนะครับผม ครับ ก็คือว่างๆชวนผมไปถ่ายคลิปได้นะ
ได้ครับก็เข้ามาก็ต้องโดนแกล้งนิดนึงนะ
ปา โอ้โห
ก็ไม่ใช่มีใครจะเข้ามาทับก็ได้นะ
เออจะไป collab ด้วยนี่ต้องหัวฟ้าป่ะครับ
ใช่ใช่หัวฟ้าหัวฟ้า
โอ้
เปลี่ยนเปลี่ยนจากหัวฟ้าเป็นรถฟ้าได้ไหม
ไม่ได้เอาหัวฟ้าคู่เลย
โอ้โห
ใส่วิกมาก็ได้
เอาใส่วิกต้องต้องหัวฟ้านะต้องหัวฟ้านะ
ปวดตับเลย
มามามาเล่นกันมาเล่นกัน
โอเคครับ ครับฝากติดตามช่องช่องพี่เนมด้วยครับผมโอเคครับ
ติดตามด้วยติดตามด้วยเดี๋ยวมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแกล้งไอ้สองตัวเนี้ย
โอ้โหจัดไปเดี๋ยวดูผมก่อนดูผมก่อน
เฮ้ยใจเย็นดิมึงใจเย็นดิ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยแม่งก้าวร้าวมาว่ะ
เฮ้ยก็ล้อ ไอ
อะไร อะไร
ไอ ไอ
เอาล้อที่อะไรไปดิเอาดิ
โอ้
ไอ นี่เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าพูดอะไร
เอานี่เรามาดูกันนะฮะว่าเราจอดรถไว้ตรงไหนนะฮะเราจะรถขึ้นยังไงนะฮะ
เอาครับตอนนี้เราก็
โอเคครับเข้ามา
ขนขึ้นรถเรียบร้อยมันมืด นี่เราขนขึ้นอย่างนี้เลย แล้วก็เอาผ้าบังไว้ <laughs> โอ้โหสุดยอด
เราจะยังไม่เอาลงหรอกเอาลงพรุ่งนี้
เราต้องเอาลงเนี่ยมันมืดแล้ว เดี๋ยวตอนเอาลงเราเผื่อเลยจะถ่ายจะได้ถ่ายหรือเปล่า แต่เราต้องเอาแบตออกไปชาร์จก่อนนะ
ไม่
มันถอดแบตได้เลย
คือคือไม่บิวอะรู้เว้ยว่าเรามางานเนี่ย
อืม
แต่บิวไม่รู้หรอกว่าเรา
เราต้องเอาเอาลงเอาลงเลยเอาแอบไว้บ้านต้า
เอารถกลับมาด้วย
อ้าวไม่งั้นบิวใช้รถทำไง ก็ต้องเดี๋ยวตอนมาบ้านก็เอาลง
เออ เออเดี๋ยวไปบ้านตา
เออโอเคเดี๋ยวเราตัดเราตัดภาพไปตอนถึงบ้านเลยแล้วกัน
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อีกวันหนึ่งแล้ว
เราตื่นแล้วคือเมื่อเย็นเมื่อเย็นเราเราลงจากรถปุ๊บ
อืม
เราก็เอามาแอบเอาไว้นี่เลยคือไม่เห็นหรอกบิวไม่สนใจอันนี้อันนี้คือบ้านอันนี้คือบ้านต้านะเนี่ยคือผมเอารถมาจอดไว้หมดแล้ว
ใช่
อันนี้คือบ้านเพื่อนผมนะอันนี้คือบ้านผมคือเช่าเช่าอยู่ตรงข้ามกันเลยทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะมันเพิ่งมาอยู่ เราก็ฝากไว้ก่อนแล้วตอนนี้บิวก็ยังไม่ตื่น
อืม
เรารอบิวตื่นนะครับเราก็จะขับให้บิวดูว่าแล้วบิวก็จะสงสัยเอ้ยรถใครวะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราค่อยมาบอกว่าเป็นของขวัญบิวเออ
ยังไงแล้วตอนนี้
ดูรถก่อน
อีกอีกทีก็คือ
รอบิวรอบิวตื่นลงมา
เออ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้บิวตื่นแล้วครับเราก็จะให้บาสขับเล่นแถวนี้นะเดี๋ยวเราจะไปเรียกบิว บิวนั่งตัดคลิปอยู่ข้างใน บิว บิว
อืม
บิว
ว่า ถ่ายคลิปเลย
ฮะ
ถ่ายคลิปอะไร
ออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอก
ทำไมอ่ะ
ออกมาข้างนอก
มีอะไร
ไม่มี ถ่ายคลิปเฉย
ถ่ายคลิปอะไร
เอาอยากรู้ก็ออกมาข้างนอกดิอยากรู้ออกมาข้างนอกดิ อยากรู้ออกมาข้างนอกดิ เดินออกมาเดินออกมา เดินออกมา
มีอะไรปะเนี่ย
เดินออกมาเดินออกมา
น้องบอกยกล้อเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาว่ะ เฮ้ยรถแรงว่ะ
ทำไมอ่ะ รถใครอ่ะ
ฮะ
รถใคร
บอกรถเราก็ไม่เชื่อนะเนี่ย มึงมานี่ก่อน
รถใคร
บอกรถเราก็ไม่เชื่ออีก
ไม่แล้วสรุปรถใครอ่ะ
รถใครวะ
เฮ้ย เสียงเงียบปะ
เงียบ
เสียงเงียบปะ
เงียบ
ถ้าบอกว่าถ้าบอกว่าซื้อมาเชื่อ
ซื้อมาทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีรถใช้อ่ะพอดีแบบบ้านรวยอ่ะ พอดีบ้านพี่รวยอ่ะน้องพอดีบ้านพี่รวยไม่มีรถเอ้ย
น้องหยอง
เอาของโบ๊ทไง
แล้วอันเนี้ยก็ของบ้าน
ใช่
เหรอ
อะไรขับด้วยกัน
เฮ้ยทำไมรถมันเงียบจังอ่ะ
เอาแน่นอนระบบไฟฟ้าอันแน่นอน
รุ่นอะไรไม่เคยเห็นเลย
รุ่นอะไรนะโบ๊ท
รถไฟฟ้าเหรอ
รถโท
โทมัส
โทมัสโทมัส
โท
ไม่ซื้อมาจริงๆไหมเนี่ย
ซื้อ ซื้อมาจริงเนี่ยซื้อมาจริงๆเนี่ย
ไม่ใช่
ก็ซื้อมาให้ขับเนี่ยจะเอาอะไรอีกเนี่ย
เออ
หงุดหงิดว่ะ
เออหงุดหงิดว่ะ
เออ
แต่ซื้อให้ของขวัญวันเกิด
เออ
โอ้
ไม่ของของมันเกิดต้องมีโบดิ
ไม่อย่างเงี้ยให้อย่างนี้แหละ
เออ
ขอโบนะ
ของบะไม่คือที่บ้าขับแบบมาดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าเข้าใจปะ
เออ
มันไม่จำเป็นต้องมาแบบแกะบงแกะโบแล้ว
มันต้องนั่งอย่างนี้ใช่ไหมเวลาขับอ่ะ
เออเนี่ย อ่ะลอง
ของจริงวะ
อืมลอง
เอาก็ซื้อมาให้ซื้อให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องกลัว แบตหมดชาร์จสองชั่วโมงเต็ม
ชาร์จสองชาร์จสองชั่วโมงวิ่งได้หกสิบกิโล ร้อยกิโลเสียไปแค่หกบาท
เนี่ยอันนี้บิดบิดไปเลยมันมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามขับเกียร์สามอย่างเดียวก็ได้
เอาเอา
สุดเหรอ
เกียร์หนึ่งมันก็จะเบาสุดดิ
เฮ้ยโคตรเข้าอ่ะโคตรเข้าอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ยชอบชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้ชอบ มันเออเสียงมันเบาจริงเลยนิ่มด้วยนะอ้าวไม่เชื่อลองดินิ่ม
ไม่ได้ เฮ้ยโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว เหมาะมันเหมาะกับวิวมากที่วิวจะขับไปเรียน
โอ้ขับไปเรียน
กี่บาทซื้อมา
ให้ทายก่อนให้ทายให้ทายเอารถไฟฟ้านะเอาเอาให้ทายเอา
รถรถที่ซื้อให้ยายตอนนั้น
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้รถไฟฟ้ารถไฟฟ้าจริงๆเลย
ตอนนั้นยายก็
ใช่อันนี้รถไฟฟ้าเนี่ยสามารถขับตามท้องถนนได้ด้วย
แรงกว่าด้วย
ใช่
อันนี้จดจดรถรถรถจดทะเบียนเล็กกว่าอะไรใหญ่กว่า
มีทะเบียนไหม
มีเอานึกของของยายอ่ะเครื่องเล็กแต่โครงใหญ่ใช่ไหมรถยายอ่ะรถยายสามล้อ
รอก่อนไงทะเบียนอ่ะ
เดี๋ยวเขาส่งมา
เดี๋ยวเขาส่งมา
รอก่อนแปลว่าได้จริงไหมเนี่ย
ได้จริงมาขับตามท้องถนนได้
จ่ายตังค์แล้วเรียบร้อยเมื่อวานให้ให้เอาเท่าไหร่
เท่าไหร่
น่าจะครึ่งหนึ่งครึ่งแสนนะห้าหมื่น
ประมาณนั้นแหละ
ห้าหมื่นปะ
สี่หมื่นต้นต้น
สี่หมื่นต้นต้นหนึ่งเหรอ
อืม
รถไฟฟ้าเลยนะ
อืม
แต่ตอนนี้เทรนรถไฟฟ้ามาแรง
เออก็มันคุ้มไง
ประหยัดพลังงาน
เห็นดาราก็ออกรถยนต์ไฟฟ้าออกรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ปาโบเอาไปคืน
ประหยัดพลังงานแล้วก็เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเพิ่ง
เอาไปคืน
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวบอกข้อดีก่อนประหยัดพลังงานแล้วถ้าเนี่ยขับไปนี่ไปดับตรงไหนนี่โทรเรียกได้นะโทรเรียก call center ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้ว
แบตหมดเขาเอาแบตมาเปลี่ยนให้
สมมติว่าหมดตรงนี้
แบตก็ขับมาแบตมาเปลี่ยนให้
หรอ
เออ
ถ้าแต่ต้องเป็นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าจริง
ๆเออสรุปเป็นดีไหม เอาไปคืนเนาะ
ๆเอาไปคืน เช่ามา
คืนใครอ่ะ
เช่ามา
คือพี่ล่าไง
เช่ามา
ไม่ใช่ของกูหรอ
<laughs> ของบิวแหละลุกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูเอาไฟฟ้ายังไงเอาลุก
เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะมันเหมาะกับบิวเว้ย
ดูปกติรถไฟฟ้าคือต้องชาร์จกับรถใช่ไหมอันนี้คือเราเนี่ยเดี๋ยวเราเราก่อนไอ้นี่เราต้องปิดสวิตช์สวิตช์สวิตช์ตัดไฟตอนนี้เราจะดึงขั้วนี้ออกปกติคือตอนต้องชาร์จกับรถเนี่ยมันมีรูชาร์จกับรถอยู่นี่อันนี้คือรูชาร์จกับรถนี่แล้วอันเนี้ยเราสามารถดึงออกได้ดึงอันนี้ออกแล้วก็ดึงออกหิ้วไปชาร์จในบ้าน
โอเคเอาไปชาร์จเลยไม่ต้องขับแล้ว
เออยังไม่ได้เพิ่งขับได้เลย
ก็คือชาร์จเต็มสองชั่วโมงครึ่ง
ขับได้หกสิบกิโล
ชิวๆอ่ะหกสิบกิโล
แล้วนี่แล้วนี่คืออะไร
อันนี้ก็คือตัวนี่ไง
ไม่เก็บ
แปลงชาร์จ
ไม่ต้องพูดถึงร้อยกิโลขับประมาณหกบาท
อะไรนะหกบาทได้ร้อยกิโล
ใช่หกบาทร้อยกิโล
จริงงั้นก็กลับบ้านแค่สิบสองบาทอะดิ
จริง อืมใช่กลับบ้านกลับระยองสิบสองบาท
กลับระยองแค่สิบสองบาท
นี่แล้วเขาก็มีกระจกให้มีกระจกให้ด้วยแต่อยู่ในบ้านแอบไว้เอางงดิ
ไม่แล้วเรามาตอนไหนเนี่ย
เมื่อวานไง
ตอนกลับมาไม่รู้ไม่เห็นอ่ะเอาเอามายังไงก่อน
<laughs> เอามายังไงก่อนยัดใส่รถมา
เนี่ยนะ
ยัดใส่รถ
เหมือนไม่มันยัดไม่ได้ยัดได้
ยัดใส่รถเออยัดใส่ข้างหลังมา
มีรูปปะ
มีมีรูปอยู่เดี๋ยวหาให้ดู
ได้ถ่ายไว้ป่ะน่ะตอนเอา
ถ่ายในกล้องก็มี
ไม่เดี๋ยวไปดูในกล้อง
ในกล้องก็มีแล้วแล้วก็แล้วก็เอามาจอดแอบไว้บ้านตะจอดไว้เนี่ยตอนคืนก็คือบิวไม่ออกมาแล้วออกมาก็ไม่เห็นมันมืด
ไม่รู้หรอกไม่เคยมา
เออ
เฮ้ยไปซิ่งไปซิ่ง
ไปไปคลิปก่อนไปซิ่งไป
ใครรู้บ้าง
สาม สามคน
ดีกว่า
สามคน
โบบานไหน
โบบานไหนพี่ซ่าด้วยอีกคนนึงก็ไปซื้อกับพี่ซ่า
ซ่าซื้อเลย
ซื้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปไหม
ไปเปล่าแหวนเปล่า
ผมมีรถ
ผมมีรถผมมีรถแล้วเออสรุปเชื่อยังรถบิวเนี่ย
บิวเชื่อแล้วเพราะบิวเอา เอาเนี่ย
เอาก็ใช่ก็ของบิวซื้อให้วันเกิดก็เดือนนี้เดือนเกิดแต่ซื้อให้ก่อน
ซื้อให้จริงๆ
ซื้อให้จริง
ไม่เอาคืนนะ
ไม่คืน
ไม่คืนนะ
ไม่คืน ฮะ
ของบิวนะ
ไม่ขับได้ขับด้วยกัน
อุ้ยของบิวบิวต้องเป็นเจ้าของ
โอ้เหมือนกันแหละขับได้ไม่เป็นไรหรอก
เหมือนบิวน้องหยอกบิวยังไม่ยุ่งของโบบาสเลย
ขับไม่ได้มากกว่าอย่าพูด
ปิดคลิป
ไปแล้วนะจ๊ะ
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปไม่ช่อง
ดูคลิปว่าครับวันเกิดครับวันเกิด
วันนี้ยังไม่ถึงวันเกิดเลยนะแปลว่าวันเกิดจะต้องมีอีก
โอ้เกินไป
โอเคอะ
โลภมากกว่าไอ้บาส
อันนี้คือล่วงหน้าวันเกิดพีวันเกิดแปลว่าวันเกิดต้องมีอีกนะ
ไม่โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกด
กดไลค์
กด
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
แล้วก็กดติดตามแฟนเพจกดกระดิ่ง
ด้วยกริ่งกริ่ง
โอเคครับผมไปแว้นไป